4 เคล็ดลับดูแลฝ้าวัยทองจากภายใน วันนี้นะคะเป็นคำถามจากลูกค้าที่เข้าใกล้วัยทองวัยหมดประจำเดือน แล้วเกิดปัญหาเรื่องของฝ้าขึ้นมา วันนี้เกดอยากแบ่งปันค่ะ เป็นเคล็ดลับดีๆ ที่จะดูแลตัวเองนะคะ ในช่วงวัยทอง ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้กัน ถ้ามีคำถามฝากไว้ได้ที่คอมเมนต์ค่ะ ในเรื่องของฝ้าวัยทอง พูดอีกชนิดหนึ่งก็คือฝ้าฮอร์โมนนั่นเอง เพราะมันเกี่ยวกับฮอร์โมนของเราฮอร์โมนเพศหญิง แล้วก็เรื่องของเลือดลม สิ่งที่จะเกิดนะคะ มันส่งผลหมดเลย ทั้งเรื่องของอารมณ์จิตใจ ทั้งเรื่องของสุขภาพร่างกายสรีระต่างๆ และเรื่องของผิวค่ะ สิ่งที่เกิดคืออะไร ผิวเราจะเห็นชัดๆเลยจากคนไม่เป็นฝ้าเริ่มละ มีฝ้ากระจุดด่างดำผิวแห้งนะคะ ขาดความชุ่มชื้นทั้งๆที่แต่ก่อนอาจจะเป็นคนที่มีน้ำมีนวลเนาะ ผิวพรรณดีๆอยู่ก็จะเริ่มแห้งขาดความชุ่มชื้น และในส่วนของริ้วรอยก็มาละ ก็จะเป็นอีกวัยหนึ่งที่เราจะวิตกกังวลกันมากเลย ทีนี้ในเรื่องของสุขภาพร่างกายก็มีผลนะคะ เพราะว่ารูปร่างของก็จะเริ่มเปลี่ยนไป การเผาผลาญต่างๆก็เริ่มยากขึ้น รวมไปถึงโรคภัยต่างๆก็ต้องระวังด้วย กระดูกพรุนด้วย โรคที่มากับอายุที่มากขึ้นนะคะ เราต้องระวังทั้งหมด แล้วทีนี้เรื่องของจิตใจจะมีอะไรบ้าง หลายคนนอนหลับไม่เต็มอิ่มละ กระสับกระส่ายนอนไม่ค่อยหลับ ร้อนวูบวาบทั้งๆที่เปิดแอร์หรืออยู่ในห้องแอร์ รวมไปถึงอารมณ์หงุดหงิดง่ายโกรธง่าย หรือบางทีก็เศร้าวิตกกังวล อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ สิ่งที่เราอยากจะบอกก็คือเคล็ดลับตรงเนี้ยให้ลองทำดูจะช่วยได้ดีขึ้นค่ะ เคล็ดลับข้อแรกนะคะ นั่นก็คือให้ดูแลเรื่องของอารมณ์จิตใจ ซึ่งมันส่งผลต่อฮอร์โมน นั่นก็คือพยายามปล่อยวาง เราจะต้องไม่หงุดหงิด ไม่โกรธง่ายอาจจะพูดแล้วมันเหมือนพูดง่ายไหม ทำได้นะคะ ค่อยๆหาอย่างเช่น สิ่งดีๆที่เป็นประโยชน์ สิ่งที่เป็นลบ เรารู้ว่าเราฟังเข้าไปไม่เข้าหูละ ฟังเข้าไปทีไรโกรธทุกที หงุดหงิดทุกที อารมณ์เสียทุกที อันนั้นก็ต้องไว้ก่อน ไม่ต้องไปฟัง ไม่ต้องเอารับเข้ามา ถ้าเราไม่รับเราก็จะไม่ทุกข์นะคะ ทีนี้เนี่ยเรารับสิ่งที่เป็นบวกเข้ามาก็จะเกิดผลดีต่อตัวเราด้วย เช่นอะไรบ้าง เพลงที่ดีๆมีประโยชน์ แต่ถ้าไม่รู้ว่าเป็นยังไงก็คือเอาเป็นเพลงบรรเลงก็ได้เนาะ ที่เย็นๆสบายจิตใจ ออกไปดู ต้นไม้ใบเขียว บรรยากาศสวยๆ ลมพัดเย็นๆสบายๆ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของกิจกรรมที่เราชอบนะคะ ปลูกต้นไม้ บางคนก็ชอบทำอาหารแบบนี้ก็ได้เช่นกัน ทำให้เราลืมเรื่องของสิ่งที่เป็นทุกข์ หรือว่าสิ่งที่กำลังรบกวนจิตใจตรงนั้นอยู่ ให้เราออกมาจากตรงนั้นให้ได้ค่ะ ทำให้เราอยู่กับวัยทองได้อย่างไม่ทุกข์ใจนะคะ 2 ค่ะ ยาเกี่ยวกับฮอร์โมนไม่ต้องกินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยาฮอร์โมนทดแทน หรือว่าจะเป็นการ take ยาฮอร์โมนไม่ต้องกินค่ะ 3. ในเรื่องของยาอาหารเสริมต้องกินแบบไม่มากเกินความพอดี อันนี้ถ้ามากเกินไปก็ไม่ดีเช่นกันค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ ให้ออกกำลังกายบ้าง ทุกอย่างพวกนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดูแลจากภายในของเรา เมื่อเราออกกำลังกายเสียเหงื่อดีท็อกออกไป แน่นอนอารมณ์จิตใจแจ่มใสมันก็มีมากขึ้น แล้วก็ในเรื่องของการดีท็อกของเสียออกไป ผิวพรรณมันก็จะสดใสขึ้นนะคะแล้วอย่าลืมดื่มน้ำให้มาก ผิวเราจะได้ไม่แห้ง และการดูแลจากภายนอกทำยังไงได้บ้าง เมื่อเรารู้ละเราผิวแห้งก็เติมเรื่องของบำรุงมอยเจอไรเซอร์ รู้ว่าฝ้าเริ่มขึ้นก็ต้องมีบำรุงที่ลดเม็ดสีเมลานิน และอย่าลืมเด็ดขาดก็คือการทาครีมกันแดดทุกวันค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY นะคะ อยากให้ทุกคนเมื่อเข้าใกล้วัยทองหรือวัยหมดประจำเดือนใกล้ๆแบบเกตแบบนี้ 48ก็คือเข้าแบบมีความสุขแล้วก็ดูแลตัวเองได้นะคะ กับชุดดูแลฝ้าตรงนี้เราก็อยากแนะนำ3ชิ้น 3 ขั้นตอนดูแลฝ้าแบบปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอก ดูแลกันได้ยาวๆนะคะ ตัวแรกเลย ตัวนี้เป็นสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ล้างหน้าได้ดีไม่แห้งตึงมีว่านนางคำไพลลิ้นทะเลแล้วก็น้ำผึ้งล้างหน้าเสร็จจะได้ feeling หน้านุ่มๆค่ะ ไม่มีสารซัลเฟตถัดมานะคะก็มาลงบำรุงกันด้วยตัวนี้เซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานิน เติมน้ำให้ผิว และยังลดริ้วรอยได้ด้วย แล้วก็ยังทำให้ลดอาการแพ้สารด้วยนะคะสำหรับคนที่เคยแพ้สารมา สุดท้ายกันแดดจำเป็นต้องใช้ค่ะ BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวกที่กันได้ทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้า นี่เลยนะคะ กับชุดดูแลฝ้าทักได้เลยค่ะ